ค่ะพบกับสาวอีกแล้วนะคะที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้สาวมีรถสวยๆนะคะ เป็น Next Gen Ranger นะคะ เป็นรุ่น XLT Auto นะคะ ตัวนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่ 934,000 บาท ตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ 170 แรงม้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ก็คือ 405 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีแต่งอะไรบ้างนะคะด้านหน้าตัวนี้สาวแต่งเป็น ไฟหน้านะคะ ตัวนี้คือไฟหน้าของเดิมมันจะเป็นไฟหน้าเป็นรูปตัว C อยู่แล้วนะคะ เป็นแบบ LED ตัวนี้สาวเปลี่ยนไฟโคมไฟนะคะ เป็นเม็ด แบบ เป็นจุดๆนะคะ เป็น LED เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนาะก็ไฟหน้าให้โคมไฟเป็น multi reflector นะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็มาพร้อมตัวไฟตัดหมอกหน้านะคะ ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของตัว XLT รุ่น XLT ก็คือจะมีโครเมียมนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น XLT เลยนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็กระจังหน้าเองตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมของตัวรุ่น XLT นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ มาพร้อมโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะคะนี่ โลโก้ Ford ขนาดใหญ่ พร้อมกระจังรวงรังผึ้งแบบนี้นะคะ เป็นรูๆตัวนี้นะคะ ก็ สามารถช่วยระบายความร้อนภายในห้องเครื่องได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนาะตัวนี้สามารถซื้อแพ็กเกจเพิ่มได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นออปชั่นอัจฉริยะเพิ่มได้นะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็คือเพิ่ม 30,000 บาท 30,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกียร์ธรรมดาก็คือเพิ่ม 40,000 บาท เป็นออปชั่นอัจฉริยะขั้นสูงนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างก็คือจะเป็นคิ้วล้อนะคะ ซึ่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นแบบสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เนาะก็ได้ช่วยกันรอยกันหินดีดนะคะ กันโคลนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนาะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็สาวทำการเปลี่ยนแม็กให้นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กของเลนโซ่ขอบ 20 นะคะ ตัวนี้เนาะเป็นของเลนโซ่นะคะ ตัวนี้เป็นยาง RT นะคะของเลนโซ่นะคะ ตัวนี้เนาะเป็นออฟประมาณออฟ-19นะคะ ตัวนี้ก็คือ ใช้ดีเลยทีเดียว แล้วก็วงล้อไม่ติดนะคะ วงเลี้ยวไม่ติดด้วยนะคะ ไม่ต้องยกนะคะ ตัวนี้นะใส่ตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวด้านข้างนะคะ ถ้าด้านข้างแก้มข้างก็จะมีคำว่าเทอร์โบนะคะ ตัวนี้เนาะถ้าเป็นตัว XLT ก็จะมีเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็มาพร้อมไฟ เลี้ยวกระจกมองข้างนะคะนี่จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ ตัวนี้ก็จะเป็นสี เดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็สามีแต่งนี้แล้วค่ะนี่ เป็นสติกเกอร์นะคะลายสติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้านะคะ สามารถสั่งมาได้เลยค่ะสติกเกอร์เรามีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ ตัวนี้เนาะก็ลูกค้าสามารถ สั่งว่าชอบแบบไหนตัวนี้เป็นลายแบบ แรดเป็นแรด นะคะ ตัวนี้นะลูกค้าเลือกได้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะเนี่ยติดยาวมาถึงด้านหลังนี้เลย นะคะ นี่เลยนี่เลย สวยงามหล่อเหลาแล้วก็สาวมีติดสติ๊กเกอร์เพิ่มตรงนี้ด้วยนะคะนี่ชุดแต่งที่ติดเพิ่ม ปกติจะเป็น รอยเป็นปั๊มนูนอยู่แล้วนะคะคำว่า Ranger ตัวนี้ก็คือเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถให้ดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ติดสติ๊กเกอร์เพิ่มเข้าไปนะคะคำว่า Ranger นะคะ ตัดดำแดงแดงไปตัดดำนะคะ ก็สวยหล่อเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็เป็นรุ่น XLT ก็จะเขียนว่าตรงนี้เป็น XLT เนาะแล้วก็ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้าย นี่ ฝาท้าย ช่วยผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้เนาะก็สามารถ เปิดได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเราก็จะมีใส่กระบะ liner ให้ลูกค้าอีกทีนะคะ ตัวนี้เนาะก็ ดูว่ากว้างขวางนะคะ ตัวนี้เนาะก็สามารถ รองรับน้ำหนักได้ 1.3 ตันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นตัวโลโก้ Ford เองก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวใหม่มีกล้องมองหลังให้ด้วย แล้วก็ตัว ท้ายเองตัวนี้ ปกติไฟ ดวงที่ 3 ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนมาอยู่ด้านท้ายตรงฝาท้ายแล้วค่ะ ก็คือเพื่อให้คันหลังที่ขับตามมาก็ได้เห็นท้ายเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้ภายในถ้าเป็นตัว กระบะ XLT นะคะ รุ่น XLT ก็คือจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าเป็นเบาะผ้าที่กันความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็ กันน้ำได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะมันก็จะเป็นแบบว่าไหลลื่นเหมือนวิ่งเหมือนใบบัวนะคะ ตัวนี้เนาะก็ จะไม่อมความร้อนนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็ ตัวเพิ่มเติมก็คือมือจับตัวนี้เขาเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่ก็ดีไซน์สวยงามนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นที่เปิดปิดกระจกนะคะ ตัวนี้เนาะ พับปิดกระจกนะคะ ตัวล็อก central lock นะคะ แล้วก็ตัว พวงมาลัยเองเป็นพวงมาลัยฟ้าเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ที่เก๋มากกว่านั้น ตัวนี้ก็คือเขามีเป็น push start แล้วปกติ push start เขาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ฝั่งด้านนี้แล้วนะคะ เป็น push start เราก็สามารถสตาร์ทรถโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจได้เลยนะคะ เป็น push start ตรงนี้เนาะแล้วก็พวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เนาะเป็นไฟฟ้านะคะ ก็คือจะหน่วงตามความเร็วรถนะคะ ตัวนี้ก็คือค่อนข้างจะแม่นยำเลยทีเดียวนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็น LED นะคะ เป็น นะคะเป็นดิจิตอลนะคะ เป็นขนาดประมาณ 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้สำหรับตัว XLT นะคะ ก็เราก็ดูสามารถเนี่ยค่ะ ดูเช็ค รายละเอียดภายในหน้าจอก็บอกสถานะต่างๆ ภายในหน้าจอนะคะ เป็นเลขไมล์เป็นน้ำมันเครื่องนะคะ สถานะต่างๆ ภายในรถยนต์นะคะ ตัวนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มentertainment ต่างๆนะคะ ตัวนี้เนาะ พร้อมกับตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็น ตัว multi-touch ตัวนี้นะคะเป็นขนาด 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้ 10.1 นิ้วนะคะ เป็นระบบ multi-touch นะคะ สัมผัสนะคะ แล้วก็รองรับตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ พร้อม Wireless Charge ด้วยนี่ค่ะ สะดวกสบายเวลาเราไปเดินทางไกลนะคะ เราลืมเอาที่ชาร์จแบตไปนะคะ เราก็สามารถ วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ต้องใช้สายแล้วเมื่อก่อนก็คือจะต้องใช้สายด้วยนะคะ แล้วก็มี USB นะคะ แล้วก็มี Type C ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ตัวนี้ก็คือรองรับ Ford Pass ด้วยนะคะ ที่สำคัญเราก็สามารถถ้าเป็นเกียร์ออโต้ตัวนี้เราสามารถสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลได้เลย สั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์แล้วก็ล็อกรถนะคะ แล้วก็ตรวจสอบสถานะน้ำมันเครื่องในรถยนต์ สถานะศูนย์บริการต่างๆนะคะ ได้เลยผ่านแอปพลิเคชัน Ford Plus นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือมาพร้อมเกียร์ 6 speed นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 speed นะคะ มาพร้อมระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำให้อีกด้วยนะคะ ลูกค้าทุกท่านได้ชมรอบๆ ตัวรถกันเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักหาสาวมาได้เลยนะคะ ตัวนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เนาะบอกได้เลยก็คือถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 889,000 บาทนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากจะขับสบายๆในเมืองนะคะ ก็จะใช้เกียร์ออโต้ก็ได้นะคะ ในรุ่นที่สาวแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นราคา 934,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวด้วยนะคะ แล้วก็ชอบชุดแต่งแบบไหนชอบโปรโมชั่นแบบไหนก็ทักหาสาวได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ